ของพวกนี้หนูไม่กิน หนูไม่กิน หนูไม่กิน
อย่าดูลูก โมนาหยุดได้แล้วลูกแม่บอกให้หยุด
หนูจะกินไก่ทอด หนูจะกินไก่ทอดได้ยินไหม หนูจะกินไก่ทอด
แต่ว่าหนูเพิ่งกินไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เองนะลูก อ่ะจ้ะ นั่งก่อนเลยจ้ะ โมนา สวัสดีนะบิวสิลูก
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะพี่แอนเออนี่ฉันเอาผลไม้มาฝากพี่เยอะแยะเลยนะ ชีต้าก็ช่วยฉันเก็บด้วยจ้ะคัดมาแต่ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ
ขอบใจจ้ะ เดี๋ยวรอพี่แป๊บนึงนะ เดี๋ยวพี่ไปเอาข้าวแล้วก็กับข้าวมาให้
จ้ะ
แม่คะ กับข้าวเยอะแยะเลย จะกินกันหมดเหรอคะ
โมนา นี่ไก่ทอดของลูกไงลูก
แม่คะ หนูอยากกินไก่ทอดบ้างจัง
ได้สิจ๊ะ ไก่ทอดมีตั้งหลายชิ้น โมนา แบ่งให้ชีต้าสักชิ้นนะลูก
ไม่ เรื่องอะไรหนูต้องแบ่ง แม่ซื้อไก่ทอดมาให้หนูกิน หนูต้องได้กินคนเดียวสิ
แต่ว่านะบิวอ่ะเขาเอาผลไม้มาฝากเรานะลูก หนูก็ต้องมีน้ำใจแบ่งไก่ทอดให้นะบิวกับชีต้าด้วย
แล้วใครใช้ให้เอาผลไม้มาให้หนูล่ะ หนูไม่ได้อยากกินซะหน่อย หนูอยากกินไก่ทอด แล้วหนูจะกินไก่ทอดคนเดียว จะไม่แบ่งใครทั้งนั้น หรือเธออยากกินน้ำลายฉัน
บิว พี่ขอโทษนะ เดี๋ยวพี่สั่งไก่ทอดมาให้ชีต้าใหม่นะ
ไม่เป็นไรจ้ะพี่แอนกับข้าวเต็มโต๊ะเลยอะ ชีต้าจ๊ะวันนี้หนูกินอย่างอื่นก่อนได้ไหมลูก หนูดูสิกับข้าวป้าแอนเยอะแยะเลยอะถ้าไม่มีคนกินเนี่ยอาหารพวกนี้มันก็จะกลายเป็นขยะนะลูกมันจะทำให้โลกร้อนใช่ไหมจ๊ะชีต้า
หนูจะช่วยกินเองค่ะ
มูนา วันนั้นเนี่ยหนูก็กินไก่ทอดคนเดียวตั้งหลายชิ้น หนูไม่แบ่งใครเลยนะลูก แล้ววันนี้ยังจะกินอีกเหรอ กับข้าวก็มีตั้งหลายอย่าง ทำไมหนูไม่กิน
ก็หนูไม่อยากกินอ่ะ หนูจะกินไก่ทอด
มูนา เราจะอยากได้ทุกอย่างอ่ะ มันไม่ได้นะลูก แล้วของที่มูนาอยากได้เนี่ย แม่ก็ซื้อไม่ไหว ราคามันแพง ไอ้ไก่นี่ก็เหมือนกัน ลูกจะกินทุกวันแบบเนี้ยมันไม่ได้นะลูก
ก็หน้าที่หาเงินมันเป็นหน้าที่แม่ ถ้าหนูอยากได้อะไรแม่ก็ต้องซื้อให้ ถ้าแม่ให้ไม่ได้ก็ไม่ต้องมาเป็นแม่หนูสิ
มูนาจะไปไหนอะลูกมูนา
พี่แอน พี่รักมูนาไหม
รักสิ ก็มูนาเป็นลูกพี่อะ
ถ้าพี่รักอ่ะ พี่ก็ต้องสอนมูนา
พี่ก็สอนอยู่บิวไม่เห็นเหรอ
แต่ที่ฉันเห็นอ่ะ คือพี่ควบคุมมูนาไม่ได้เลย พี่ตามใจมูนาจนเคยตัว พอมูนาอาละวาดพี่ก็ยอมทุกครั้งใช่ไหม
ก็ เวลามูนาอาละวาดแล้วไม่คุยกับพี่อ่ะ พี่ก็เลย
นั่นแหละ พี่ทำให้มูนาเรียนรู้ว่าสุดท้ายมูนาก็ชนะ ถ้าพี่รักมูนา พี่ก็ต้องส่งมูนามาให้ฉัน ฉันจะอบรมสั่งสอนมูนาเอง
ไม่ เธอจะตีลูกพี่ละสิ พี่รู้ ลูกพี่ พี่เลี้ยงเองได้ มูนาลูก
แม่หนูอยากกินน้ำปั่นอะ
เออ มูนา เอาไว้วันหลังได้ไหมลูก พอดีว่าแม่ลืมเอากระเป๋าตังค์มาลูก
ทำไมแม่ไม่มีอะทำไมแม่ไม่มีอะหนูอยากกินน้ำปั่นอะแม่
มูนาแม่เจ็บนะลูก
สมน้ำหน้าตีให้ตายไปเลย แม่ขี้งก ได้ยินไหมหนูเกลียดแม่ หนูเกลียดแม่
มูนาจะไปไหนลูก มูนา หนูอยู่ไหนอะลูก
หนูอยู่นี่
แล้วลูกทำอะไรตรงนั้นนะลูก
หนูจะปาแก้วตรงเนี้ยให้แตกให้หมดเลย
อย่านะลูกมูนา แล้วทำไมหนูต้องทำขนาดนั้นด้วยอะ
ก็เพราะแม่ไม่ซื้อน้ำปั่นให้หนูไง
อย่านะลูกมูนา เดี๋ยวแก้วจะบาดมือเอาลูก อย่าลูก อย่า
แม่หนูหิวหนูหิวแม่ลุกขึ้นมาได้แล้วหนูอยากกลับบ้าน
มูนา แม่ไปไม่ได้ลูก หมอไม่ให้แม่ออกจากโรงพยาบาล
เพราะแบบนี้ไง แม่แอนเนี่ยถึงได้เรียกนบิวมาไปไปอยู่กับนบิว
ไม่ ฉันจะอยู่กับแม่
อยู่ที่นี่กับแม่แอนเขาก็ดูแลหนูไม่ได้ หรือว่าหนูอยากอดตายเพราะไม่มีข้าวกินล่ะ อ้าวมูนาตื่นแล้วเหรอลูก ถ้าตื่นแล้วเนี่ยก็มาช่วยกันยกของเร็ว
ทำไมต้องทำด้วยอ่ะไม่อยากทำสักหน่อย
อยู่ที่นี่อ่ะต้องทำงานนะ ถ้าไม่ทำงานก็ไม่ต้องกินข้าว
ไหนข้าวของฉัน
ไม่มี
ทำไมไม่มีอ่ะ
ก็มูนาไม่ช่วยน้าทำงาน แถมยังทำผลไม้ของน้าเสียหายอีก เพราะฉะนั้นมูนาก็ไม่ต้องกินข้าว หยุดนะมูนา ที่นี่เป็นบ้านของน้าจำเอาไว้ ถ้ามูนาเกเรไม่เชื่อฟังน้าเนี่ย ก็ออกไปข้างนอก แล้วก็ไปนอนตากยุง ไม่ต้องกินข้าวไม่ต้องอาบน้ำด้วย
ฉันจะฟ้องแม่
<laughs> ถึงมูนาจะฟ้องแม่แอนเนี่ย แม่แอนก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าที่นี่เป็นบ้านของน้า มูนาจำไว้นะ อยู่ที่นี่ต้องทำตามกฎระเบียบ ถ้าทนไม่ได้ก็ออกไป แล้วก็ไปเป็นขอทานข้างถนนโน่น ถ้าอยากกินข้าวก็ต้องพูดเพราะๆ ห้ามเรียกตัวเองว่าฉันทำได้ไหมคะ
ได้
หางเสียงไปไหนคะมูนา
ได้ค่ะ
ดีมากจ้ะ จำไว้นะ ว่าห้ามพูดไม่เพราะ แล้วก็ห้ามตะคอกใส่กัน ไม่มีใครเขาอยากได้ยินคำพูดแย่ๆหรอก อ๋อ อีกเรื่องนะมูนา อยู่ที่นี่ต้องช่วยกันทำงานด้วย
ทำไมต้องทำงานด้วยคะ
ถ้าอยากกินข้าวเนี่ยก็ต้องทำงานนะคะ ถ้าไม่ทำงานจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อข้าวกิน
แต่ตอนนี้หนูไม่มีเงินนะคะนะบิว
ถ้างั้นเนี่ยก็พูดเพราะๆ ขอร้องนะสิคะ
นาบิวค่ะขอกินข้าวได้ไหมคะ
ดีมากจ้ะ นี่จ้ะ
เฮ้ยมีแต่ไข่ต้มแล้วใครจะกินล่ะ
คิดดีๆนะ ถ้าโวยวายเนี่ยก็ไม่ต้องกิน
ลองกินดูสิมูนา เราต้องช่วยแม่ประหยัดนะ แม่ทำงานกว่าจะหาเงินมาได้
แต่ฉันกินไม่เป็นนี่นา
ไม่เคยกินก็ลองกินดูสิ อร่อยนะ เธอลองกินสิ และเธอก็จะบอกว่าอร่อย
หืม นะทำไมมันอร่อยจังคะ
ที่อร่อยอ่ะก็เพราะว่าเราหิวไง เห็นไหมมูนาเรากินแบบนี้ก็ได้ไม่เห็นต้องกินไก่ทอดทุกมื้อเลย อืมกิน
นี่ค่ะนะบิว
เก่งมากจ้ะ
แม่
มูนา
แม่จ๋า หนูขอโทษนะคะ ที่ทำให้แม่ต้องเจ็บตัว ดุแม่ด่าแม่ ต่อไปนี้หนูจะไม่เอาแต่ใจอีกแล้วค่ะ
บิว นี่เธอทำอะไรกับลูกฉันน่ะ ลูกฉันถึงได้เปลี่ยนไปมากขนาดนี้อ่ะ
พี่ชอบไหมล่ะ
มูนา ลูกรู้ตัวไหมว่าลูกอ่ะน่ารักแล้วก็เป็นเด็กดีขึ้นมากเลยลูก
พี่แอน ตอนเนี้ยมูนาเขาได้เรียนรู้นะว่าการเป็นเด็กดีอ่ะมันไม่ยากและถ้าเป็นเด็กดีก็จะได้รับรอยยิ้มแล้วก็ความลับตอบแทนใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะนาบิว แม่จ๋า หนูมาที่เนี่ยหนูช่วยนาบิวทำสวนด้วยนะคะ มันสนุกมากเลยค่ะ วันหลังมาเยี่ยมนาบิวอีกนะ จ้าลูก
ทอฝัน เดินให้มันดีๆหน่อยสิลูก
ไม่หนูเลยทำไมแม่จะต้องให้หนูแต่งหน้าทำผมแบบนี้ด้วย หนูไม่ชอบอ่ะ
ทอฝัน ทำไมแม่แต่งให้หนูสวย สวยกว่าเด็กคนอื่นอ่ะ หนูไม่ชอบหรือไง ถ้าเกิดว่าเราไม่สวยเนี่ย เราจะโดนเพื่อนล้อได้นะลูก
แต่ตอนที่หนูแต่งตัวธรรมดา ก็ไม่เห็นมีใครล้อหนูเลยนี่
มันอาจจะล้อแกลับหลังก็ได้ แล้วแกไม่รู้ นี่จำไว้นะ โลกใบนี้คนขี้เหร่เนี่ยจะโดนดูถูก เพราะฉะนั้นแกต้องสวยเท่านั้น แกถึงจะไม่โดนบูลลี่ เข้าใจไหม ไป
อืมปล่อยหนู หนูไม่อยากไปโรงเรียนน่ะ
โอ้ยไป มา
เรียบร้อยแล้วจ้ะ น่ารักมากเลยลูกแม่ อ้าว พี่แอน สวัสดีค่ะ อุ๊ย วันนี้ทอฝันแต่งตัวสวยจังเลยอะ เออที่ห้องมีกิจกรรมเหรอคะ ทำไมครูไม่เห็นแจ้งเลย
เปล่าอ่ะ ทอฝันก็แต่งตัวแบบนี้ปกติอยู่แล้ว ว่าแต่ ลูกเธอสิ ทำไมไม่แต่งหน้าทำผมแต่งตัวให้มันสวยๆหน่อยอ่ะไม่อายคนอื่นเขาหรอ
แค่แต่งตัวธรรมดาธรรมดาเนี่ยยังใช้เวลาตั้งนานเลยค่ะ ขืนแต่งตัวสวยๆแบบน้องทอฝันเนี่ย แคนดี้ต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่แน่ๆ ฉันไม่อยากให้ลูกฉันตื่นเช้ามากค่ะพี่แอน งั้นขอตัวก่อนนะคะพี่แอน ไปลูกแคนดี้
เห็นไหมทอฝัน ถ้าเกิดว่าหนูแต่งตัวไม่ดีเนี่ย มันก็จะดูไม่สวยไงลูก ดูอย่างลูกยีนั่นดิ แต่งตัวอะไรก็ไม่รู้ ยังกับลูกแม่ค้าขี้เล่ขี้เหร่
แต่แคนดี้เขาดูมีความสุขมากกว่าหนูนะคะ อย่างน้อยเขาก็ไม่ต้องตื่นเช้ามาแต่งหน้าทำผมแบบหนูอะ
อุ้ยทอฝันพูดไม่เข้าหูแม่เลยนะ นี่ แกจำเลยนะ แกเนี่ยห้ามคุยกับแคนดี้เข้าใจไหม เพราะว่าแคนดี้เนี่ยมันคนละเกรดกับเรา ไปรีบเข้าเรียนได้แล้ว แล้วเดี๋ยวตอนเย็นแม่มารับ
เราขอนั่งด้วยนะ อ้าว จะไปไหนล่ะ
แม่เราบอกว่าไม่ให้คบกับคนขี้เหร่อย่างเธอ เพราะว่าเรากับเธออะมันคนละเกรดกัน เอาไว้เธอแต่งหน้าทำผมแบบเราเมื่อไหร่อ่ะเราค่อยมาเป็นเพื่อนกันนะ
ความเป็นเพื่อนเขาวัดกันตรงนี้เหรอ
ใช่แม่เราสอนแบบนี้ ทำไมเหรอแม่เธอไม่ได้สอนแบบนี้เหรอ
ไม่นะ แม่เราบอกว่าถ้าอยากมีเพื่อนต้องมีน้ำใจแล้วก็ห่วงใยกัน
แม่เธอสอนอะไรอ่ะเราไม่เห็นเข้าใจเลยฉันไปดีกว่า
ไหน คนสวยของแม่ แม่ขอเติมปากให้หน่อยนะ อืม เลิศที่สุดเลยลูกสาวแม่เนี่ย มาทำไมอ่ะ อย่าบอกนะว่าพาแคนดี้มาประกวดอ่ะ
ครูที่โรงเรียนบอกให้แคนดี้มาค่ะ
ตอแหล คงอยากให้ลูกตัวเองเนี่ยสวยเหมือนกับลูกสาวของฉันนะสิ ปากก็บอกว่าไม่แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็อยากให้ลูกตัวเองเนี่ยได้รางวัลจนตัวสั่น ทอฝัน เราไปตรงอื่นกันดีกว่านะลูกนะ นี่ ทอฝัน การประกวดครั้งนี้เนี่ยแกต้องชนะให้ได้เข้าใจไหม ฉันหมดไปกับแกเนี่ยเยอะมากฉันทุ่มกับแกเนี่ยสุดเลยแหละไหนจะค่าเสื้อผ้าค่ารองเท้าค่าเครื่องสำอาง ถ้าเกิดว่าการประกวดครั้งนี้แกไม่ชนะเนี่ยอย่ามาเรียกฉันว่าแม่
เก่งมากเลยลูก
กรรมการอยู่ไหนมานี่หน่อย กรรมการ
เกิดเรื่องอะไรขึ้นคะ
ทำไม ทำไมลูกฉันเนี่ยถึงไม่ชนะการประกวด แหกตาดูสิคะลูกฉันเนี่ยสวยกว่าอีนางเด็กคนนี้ตั้งเยอะ
ใช่ค่ะน้องทอฝันสวยกว่าก็จริงแต่น้องแต่งตัวเกินวัยไปค่ะ ไม่เหมาะกับวัยของน้องกรรมการเลยไม่ให้ผ่าน ถ้าไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวดิฉันขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวคุณแค่นี้นะเรื่องแค่นี้นะคุณ ฉันบอกแกว่าไง ถ้าแกไม่ชนะการประกวดนี้ แกอย่ามาเรียกฉันว่าแม่ เข้าใจไหมฮะนางเด็กบ้านางเด็กขี้เหร่ นี่นะนางเด็กบ้านี่นะฉันจะตีแก
ตีหนูแม่ แม่แม่
ฮะทำไมฉันจะตีแกไม่ได้
อย่า
แม่คะ
พอเถอะค่ะพี่แอน แกมาแสอะไรด้วยฮะ
คุณนาคะ ถ้าคุณนารักทอฝันจริงๆ คุณนาจะตีทอฝันทำไมล่ะคะ
ทำไม ลูกฉันฉันก็รักสิไม่ต้องมายุ่ง
ถ้าคุณนารักทอฝัน แล้วคุณนาจะตีทอฝันทำไมคะ แค่ทอฝันไม่ผ่านเข้ารอบ ก็ต้องตีกันเลยเหรอคะ
พวกแกจะไปรู้อะไรฮะพวกแกไม่รู้หรอกว่ารางวัลเนี้ยมันมีความหมายกับฉันมากแค่ไหน
พี่แอน พี่ก็มาประกวดเหมือนกันเหรอ ทำไมไม่เข้าไปข้างในอ่ะ
ฉันไม่ประกวดละ ดูชุดฉันสิ
ชุดพี่ก็สวยเหมือนกันพี่แอน มาสิ เข้าไปกับฉัน
สวยตรงไหน ดูชุดเธอสิ ดูท่าแล้ว น่าจะหมดไปหลายพันเลยเนาะ แล้วดูชุดฉันเนี่ย เก่าซอมซ่อแบบเนี้ย ทำไม เธอจะให้ฉันเนี่ยเข้าไปเป็นตัวเปรียบเทียบเธอใช่ปะ หรือว่าอยากให้ฉันอายคนอื่นใช่ไหม
เฮ้ย ไม่ใช่แบบนั้นนะพี่แอน ฉันเห็นว่าเราอ่ะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกัน ก็เลยจะชวนเข้างานพร้อมกันไง
ขอเชิญผู้เข้าประกวด เตรียมตัวที่หลังเวที ณ ตอนนี้
พี่แอนเขาเรียกแล้วอ่ะ ถ้าพี่ไม่เข้างั้นฉันเข้าก่อนนะ
คงจะหวังเงินรางวัลนะสิ
ไม่ใช่นะพี่แอน คือว่าทางมหาลัยเขาส่งฉันเข้าประกวดอ่ะ
แล้วทำไมทางมหาลัยเนี่ย ต้องส่งเธอเข้าประกวดด้วย อ๋อ คงเป็นเพราะว่าเธอรวยสินะ
ไม่ใช่แบบนั้นพี่แอน คือฉันเข้าร่วมกิจกรรมมหาลัยบ่อยๆอ่ะ
ประกาศครั้งสุดท้าย ขอเชิญผู้เข้าประกวดมาที่หลังเวที เดี๋ยวนี้ค่ะ
เอ้ยพี่แอน งั้นฉันไปก่อนนะ ไว้เจอกันพี่
เธอไม่เห็นจะสวยเลย ฉันสวยกว่าเธอตั้งเยอะ ถ้าเกิดว่าฉันรวยเนี่ย ฉันก็เข้าประกวดได้เหมือนกันเหรอวะ ทอฝัน แกต้องทำความฝันของแม่ให้เป็นจริง แกเข้าใจไหม
เพราะแบบนี้ใช่ไหมคะ พี่ถึงไล่บี้ทอฝันให้ทำทุกอย่าง แต่พี่คิดผิดแล้วรู้ไหมคะ การประกวดเนี่ยเขาดูที่ทัศนคติ ไม่ใช่ฐานะหรือว่าความสวย ความสวยไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องค่ะ ความคิดที่ดีต่างหากที่ทำให้คนต่าง
ฉันไม่เชื่อ แกก็พูดได้นี่ แกก็ได้รางวัลนี่ ลูกแกก็ได้ผ่านเข้ารอบ
พี่แอนคะ พี่อย่าเอาปมในอดีตของเราเนี่ยมายัดเยียดให้ลูกแบบนี้สิคะ ก่อนจะทำอะไร พี่ถามลูกพี่ไหมว่าเขาอยากทำหรือเปล่า เขามีความสุขไหม พี่อย่าเอาตัวเองมาเป็นที่ตั้ง อย่าเอาความผิดหวังในอดีตของเราอะมากดดันลูกแบบนี้ พี่ดูลูกพี่ตอนนี้สิคะ เขามีความสุขไหม
ก็มันไม่ผ่านเข้ารอบไง
ไม่อะแม่เลิกบังคับหนูสักทีได้ไหมอะหนูไม่ได้อยากเป็นนางงามเหมือนแม่อะ
ไม่ได้ ทอฝัน ทอฝันต้องทำตามคำสั่งแม่ เข้าใจไหม
ไม่ทำอะหนูไม่ทำอะ
ฮะ ทอฝัน แกต้องทำ แกต้องทำ
ไม่ทำ ไม่ทำ ไม่ทำ
อย่านะคะ อย่า
แม่
ทำไมแม่ไม่รักหนูอย่างที่หนูเป็นน่ะ
ทอฝัน แกต้องทำความฝันแม่ให้เป็นจริง เข้าใจไหม แกเข้าใจไหมฮะต้องทำความฝันแม่ให้เป็นจริง เข้าใจไหม
ขนาดตัวเองทำไม่ได้เลย แล้วมาบังคับลูกเนี่ยนะคะ
ทำไม ลูกของฉัน ฉันจะทำอะไรกับมันก็ได้ มานี่ หยุด แม่บอกให้หยุดไง หยุดทอฝัน แม่บอกให้หยุดไง หยุดทอฝัน ทอฝัน
แม่คะ รีบโทรเรียกรถพยาบาลเร็ว
ทอฝัน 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 ทอฝันอ้าปากสิลูก เนี่ยเป็นของที่หนูชอบมากเลยนะ ทอฝัน ทอฝัน ทอฝันลูกแม่ ทอฝัน ทำไมหนูเป็นแบบนี้ล่ะ ทำไมหนูไม่พูดกับแม่อะทอฝัน ทอฝัน ทอฝัน หนูกินหน่อยนะ กินนิดนึงก็ยังดีนะลูกนะ ทอฝัน นี่ไง หนูเคยชอบอ่ะ ชอบมันมากด้วยอ่ะ ทอฝันลูกแม่
แม่คะ ทำไมทอฝันถึงเป็นขนาดนี้ล่ะคะ
ก็เพราะว่าพ่อแม่เนี่ยกดดันลูกมากเกินไป ทำให้ลูกไม่มีทางออก บางคนก็อยากให้ลูกเรียนหมอ บางคนก็อยากให้ลูกเป็นนางแบบ หรือว่าบางคนก็อยากให้ลูกเป็นนักร้อง แต่ไม่มีใครถามลูกสักคำว่าลูกเขาอยากเป็นอะไร
โห ทอฝัน
นั่นทำให้ส่งผลต่อเด็ก จนทำให้เด็กเนี่ยสติแตกจนเป็นบ้า บางคนก็เลือกที่จะฆ่าตัวตาย อย่างทอฝันตอนเนี้ยก็เลือกที่จะปิดกั้นการรับรู้ทุกอย่าง น่าเวทนาจริงๆ
แม่คะ แล้วทอฝันจะกลับมาเหมือนเดิมไหมคะ
ก็คงต้องใช้เวลาล่ะลูก แต่แม่ก็ไม่รู้นะว่ามันจะนานเท่าไหร่ หรืออาจจะไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกเลยก็ได้อะแต่จะโทษใครได้ล่ะลูก นอกจากตัวพ่อแม่เด็กเองที่เป็นคนทำ